สวัสดีครับพบกับรายการ Big Caster Gamer นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Happy Wheels กันอีกแล้วนะครับเลือกด่านแรกเลยด่านที่ชื่อว่าคลิก ลองเลือกดูครับ มาเลย พ่อฮะพ่อฮะพ่อทำไงดีฮะ เราชนมันลูกเอ้ย เอ้ยไอ้ นี่ได้แล้วลูก เอ้ย เอ้ยได้ ลูกลูกลูกพอได้แล้วลูก อย่า พ่อลูกแขนขาด โอ้โหพ่อค่ะพ่อฮะ พ่อเป็นอะไรมากปะครับ พ่อครับ พ่อชักกระตุกกับลูก โอ้ เอาไหมมา คราวนี้เราต้องเป็นอันดับหนึ่งให้ได้ อย่าจะ เยอะ ต้องเอาหัวมงเลยใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยว ถ้า ทำไมพ่อหัวโหดอย่างนั้นล่ะครับ โอ้ยพ่อ ไม่ มาเอาไหม เย้ย โอ้โหคิดทีเอาหัวมงทีเดียวแตกเลยเฮ้ยจะโอ้โหเอาหัวมงจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหจังหวะนี้ ผ่านได้ไหม หรือจะผ่านก่อนตายหรือไม่เย่ เย่ในที่สุดก็ผ่านแล้วครับจังหวะนี้ในที่สุดก็ผ่านแล้ว How to make surf run ไปลุยกันเลยยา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 ย ยาเฮ้ยอะไรวะตรงนี้มัน อืด เฮ้ย ตอนนี้มันลื่นจังเลยอะ พ่อฮะหนูว่าพ่อปั่นดีๆดีกว่านะฮะ ดีมากลูก เป็นชีวิตที่ต้องเลือกพ่อคนเดียวเท่านั้นอ่ะ เอ้ย ลูกระวังลูก อ๋อ พ่อฮะ พ่อเป็นอะไรมากพ่อฮะ ไปเลยลูก ลูกเธอลูกต้องเชื่อใจพ่อนะพ่อสามารถทำให้ลูกผ่านได้นะเย้ย จะ ดีมากครับพ่อ ลูกเกิด โอ้ยไอหำแมว โด เอาเวซัมจิตรัน ยอโอ้ยเย็ดเด้ ยังไปได้อยู่นะเนี่ย เย็ดเด้ผ่านได้ไงวะ ในที่สุดก็ผ่านครับ มาเลย 95% Peace all table ไปเลยเดี๋ยวข้างหน้ามีอะไรไหมฮะ บัม โอ้ โอ้หายแล้วลูกฉันไม่นะ ยาย ไส้ไหลแล้วโอ้โหทีเดียวครับ ยังไม่ตายด้วยคนอึดจังวะ เดี๋ยวจะไปนะครับ นิวสแตน มาเลย ลุยยาย โอ้โห ไม่น่าเลย ยาย มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยลูก ลูกเป็นไรไหมลูก ดูดิพ่อขาขาดแล้วยังพ่อยังปั่นได้เห็นไหมลูก พ่อมีความพยายามสูงใช่ไหมลูกเฮ้ยลูกลูกลูกระวัง ไม่น่ารอด โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ